ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึง อี พี ยี่สิบสองก่อนแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงเมื่
เออเออ <laughs> เออเราต้องข้ามมันต้องเป็นเขารู้แต่เสียงตัวเองเออ
<laughs> อกี้หลอนเสียง <laughs> ถึง ถึงกับต้องแบบต้องกอกลับไปฟังใหม่อ่ะ
เออ
น่าจะเป็นเสียงของคนฝั่งพากย์เนาะที่เขาพากย์มามันมันหลุดเข้ามา
เออใช่น่าจะ เออ
อ่าโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ต่อเนื่องเนาะจาก อี พี ที่แล้วที่เจอกั่บน้องพยัคฆ์
ใช เออเนาะ
น้องชื่ออะไรนะ
อ้าวกรรมเวร
ลืมชื่อแล้ว
<chuckles> น้องพยัคฆ์นี่แหละก็คือเหมือนกับเขาคุยกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องการประลองนี่แหละ
เออ วังเซิ่ง
เออน้องหวังเซิงเออ
เออ ก็เหมือนกับว่าน้องอ่ะจากที่เราจับจับอาการของน้องเหมือนน้องมีความเป็นห่วงถังซานแล้วก็ไม่อยากให้มีเรื่องกับหัวหน้า
ใช่ เนาะเล็กๆน้อยๆน้องก็ไม่ปล่อยผ่านเลยนะแบบเรื่องอะไรน้องบอกว่าให้นั้นหน่อยเออ
เออ พี่พี่เหมือนเหมือนกับพี่ตามน้ำไปก่อนเดี๋ยวพี่ก็ผ่านไปเองอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช่ อืม
feel นั้นเหมือนเขามีความเป็นห่วงถังซานแล้วก็เขาว่ามันจะต้องอนาคตอ่ะมันจะต้องมีการเกิดเรื่องเกิดขึ้นระหว่างถังซานกับหัวหน้านี่แหละแล้วน้องก็ต้องเลือกใช่ต้องเป็นจุดเปลี่ยนของน้องว่าน้องจะเลือกอยู่ฝั่งไหน
เนาะ แล้วน้องต้องเลือก อย่างงี้น้องต้องเลือกถังซานแน่นอน
เนาะเราค่อนข้างมั่นใจว่าน้องเป็นห่วงถังซาน
ใช่ อืม
แต่ที่น้องอยู่ที่เนี่ยมีความโดนล้างสมองเบาๆเนาะคือบางเรื่องเหมือนมี่ความเถียงถังซานอยู่นะ
ใช อืม
เพราะว่าเหมือนเขาโดนปรับ
ความคิดไม่ตรงกัน
โดนปรับทัศนคติมาว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อให้อยู่รอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ใช่แต่ว่าโดยโดยเนื้อเนื้อแท้ของน้องอ่ะน้องเป็นคนคล้ายๆถังซานเขาว่านะ
ใช่
อืมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น
อืมน้องไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่น้องทำอยู่ไม่ได้น้องไม่ได้อยากทำ
ไม่ได้ อืม ใช่ไม่ได้เป็นตัวตนจริงๆของน้อง
แต่น้องจำเป็นที่น้องต้องทำ
ใช่เพื่อความอยู่รอด
ใช่
ทีนี้พอเหมือนกับว่าเอ่อเขาก็มาคุยกันโน่นนี่นั่นเนาะว่าจะอ่าไปท้าประลองแล้วพี่ถังซานก็เลยอ่าโอเคฉันจะขึ้นประลอง
ใช่
เพราะถ้าไม่ประลองอ่ะเขาได้แบบว่าคนที่ชื่อเย่จือชิวอ่ะได้แนะนำมาแล้วถ้าไม่ประลองยังไงเขาก็ต้องตามตัวถังซานอยู่ดีแล้ว
อืม ใช่ตามไปจับตามนั่นตามนี้
ใช่แล้วก็คนอื่นๆอาจจะเดือดร้อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงถังซานเขาก็ประลองอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาตั้งใจมากๆเพื่อที่จะเจ่อคนที่ชื่อว่าอะไรนะ
ใช่ ใช
ห้าวเทียนอะที่มันเป็นเหมือนชื่อค้อนอะเขาเรียกคนนั้นว่าอะไรห้าวเทียนนี่แหละ
อ๋อ อืม ใช่ไหม
เขาซึ่งเขามีความหวังว่าคนนั้นอะคือพ่อเขา
อืม
เพราะเขาบอกว่าถ้าปะปะถ้าประลองชนะหรืออะไรแหละเขาจะได้เจอคนนั้นแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าจะเป็นพ่อเขา
อืม คง
เพราะเพราะคนนั้นอ่ะคนที่คุมดำอ่ะผมดำอ่ะเขาพูดไว้เหมือนกับเขาทิ้งท้ายไว้เหมือนคนนั้นอ่ะคือพ่อถังซานนะ
อือฮึ อืม
ที่เขาพูดเหมือนกับเหมือนใส่ร้ายนิดนึงอ่ะเออว่าคนนั้นทำอะไรสักอย่างนี่แหละ
เหมือนจะได้รู้ความจริง เออ เออ
อืมแล้วทีนี้ก็อ่าพอเขาจะออกจากเมืองเนาะแก๊งของพวกผอจะออกจากเมืองก็มีการเหมือนกับต่างลาการมีเสียน้ำตาด้วยเนาะ
เออ
อืมมีเสียน้ำตาเพราะว่าต้องแยกจากกันของเสี่ยวอู่กับเพื่อนๆแต่เสี่ยวอู่บอกว่ามันไม่เหมือนกันกับเขาอ่ะฉันต้องเสียใจอยู่แล้วแต่กับเธออ่ะเราแบบ
ใช อืม แยกกันไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันตลอด
ไม่ใช่ เออแล้วก็มีแบบมีการบอก
เออเราลองมาอยู่ด้วยกันต
บอกรักแบบไม่มีคำว่ารักก็คือเหมือนกับว่าเขาพูดประมาณว่าเราเราอ่ะคนเรามันก็ต้องแยกจากกันถังซานเหมือนกับสอนน้องแต่น้องบอกว่าไม่ของเราต้องอยู่ด้วยกันตลอด
เออ โอ้โฮ อืม เงินตลอดเวลา เออ
งั้นก็ลองดู
เราลองเออ ลองดูไหมล่ะ เออ ถังซานก็ตอบรับเลยนะ เออ งั้นก็ลองดูเออ
ใช่ น่ารักมากนี่อันนี้มีโมเมนต์เบาๆ
ใช่
แล้วหลังจากที่เขาแบบเหมือนกับพอเขาแยกกันอ่ะก็คืออาจารย์ใหญ่ก็คือจะมาอยู่กับทางซานเนาะในฝั่งทางซานกับเซียวอูแล้วก็ผอไปกับเด็กๆทีเนี้ยมีพายุเกิดขึ้น
ใช่ๆ อืม <chuckles>
พายุเกิดขึ้นที่แรกอ่ะก็ไม่รู้ว่าเกิดจากว่าใครไปทำอะไรให้โกรธ
ใช่นึกว่า <chuckles> นึกว่าแต่กลุ่มปีศาจตามไปที่
ที่ไหนได้ไอ้น้องคนนั้นอ่ะเออ
ไอ้น้องคนนั้น ไปเอาลูกมาเนาะ
คือน้องอาจจะไม่มีน้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้เกิดแบบนี้แต่ว่าด้วยความเหมือนน้องเป็นคนแบบไม่รู้อะไรอย่างนี้ไหมไปไปเอามาด้วยความแบบว่าเห็นมันเขาจำได้อยู่มันมีวันวันนั้นที่นั้นน้องออกไปข้างนอกแล้วน้องไปเจอสัตว์ตัวนี้แหละแล้วมันก็ตัดไปที่อื่นเลยน้องเอามาด้วย
อืม อืม เนาะ อืม
<laughs> น้องเก็บมาด้วยน้องไม่รู้ว่าคือตัวสัตว์อะไรนะเขาเรียกอะไรอืมสัตว์
<chuckles> เออ สัตว์ สัตว์ทะเลทรายอะไรสักอย่างอืม
อืมอืมน้องไม่รู้ว่าคือสัตว์ทะเลพูดทะเลทรายอะไรสักอย่างน้องก็เลยเอามาด้วยพอตื่นเช้ามาก็เกิดเออพายุทะเลทรายเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนกับผู้คนก็หนีตายกันแล้วน้องหมาก็คลุ้มคลั่ง
อืม อืมต้นเหตุเออ อืม เหมือนน้อง ถ้าน้องกลัว น้องเหมือนกับน้องคุมสติไม่ได้
สติ
เจอ เจอเสี่ยโอตบหน้าทีหนึ่งอืม
เดี๋ยว
อืม
พี่โออะ
เออ
เจอพี่โอตบหน้าเรียกสติกลับมา
โอซึ เออโอซึเกอร์ตบ
แต่ว่าสัตว์ทะเลทรายก็ไม่ทำร้ายคืนเนาะรู้สึกว่าน้องก็ไม่ได้ทำร้ายคืนนะ
อืม ใช่ ก็เหมือนกับมาทวงลูก
เหมือนเดินหาใช่เหมือนเหมือนแค่เดินหาลูกหรือลูกเนาะลูกไม่ลูกใช่ไหม
อืมลูก
เหมือนแค่เดินหาลูกที่เขาเดินเดินเดินอ่ะเขาไม่ได้เดินจะทำร้ายคนอ่ะเหมือนเดินหาลูก
ๆใช่ถ้าทำร้ายก็น่าจะไม่น่ารอดแล้วแหละ
ใช่
ขนาดเอาไฟใส่ขนาดนี้ไม่เป็นไร
ยังไม่ทำอะไรคืนเลย
ยังไม่เป็นไรสักนิด
ไม่เป็นไรด้วย
<chuckles>
ไม่ได้รับความขน
เออ
ขนไม่ไหม้เลยเนาะเออ
เออขนาดในโหมดคลุ้มคลั่งเนี่ย โหมดคลุ้มคลั่งก็คืออาจจะควบคุมพลังไม่ได้เลยว่าแรงขนาดไหน
รุนแรงอืม พี่โอก็ให้เอาเอาไส้กรอกให้น้องกินด้วยนะ
อืม อืม น้องก็ไม่กินเนาะ
<laughs> น้องก็ไม่กิน
อืม แต่สุดท้ายเนี่ยเขาว่า
ใช่ก็ อืม
เดี๋ยวอูต้องคุยแน่เลยวะ
เนาะเราก็แอบคิดว่าน้องต้องอาจจะไปเจรจาให้หรือเปล่า
เอ อ ใช่ อาจจะคุยแบบเงียบๆหรือเปล่า แบบถังซานแวบไปแบบนิดนึงแบบเจ้าเจ้านี่เนี่ย
นะนะนะ เอออาจจะมีอาจจะมี
เออ
แล้วก็มีโมเมนต์อีกคู่หนึ่งไงเธอที่
เออเริ่มเริ่มดีเนาะ
พี่ไต้
เราก็เชียร์ เขาเชียร์นะ ให้ดีกันเออ
น่ารักดีเนาะ
ดีกัน
ตอนแรกอ่ะเขาจะเขาจะไปเชื่อไปช่วยจูจูอะไรนะจูจูจูจิงอะไรนะชื่อน้องชื่ออะไร
จู่ๆ
จูจูชิง
อืม
แต่เขาแบบไปช่วยผิด <laughs> ก็น้องไม่ไปช่วย
<chuckles> ไปนิ่งหลงๆมา
ก็สงสารน้องนี่หลงจังหวะที่ว่าขอบคุณที่ช่วยนะไม่ค่ะนึกว่า
เออ เออใช่ <chuckles> ไม่ได้อยากช่วยเจ้า
ข้าคว้ามาผิด
เออ
ข้าก็คว้ามางั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือจะแล้วก็ได้ออกไปช่วยกันใช่ไหมแต่ที่จริงอ่ะคนนั้นคือแอบอยู่ดีอยู่แล้วซ่อนอยู่ได้ที่ดีอยู่แล้ว
เออ เออ ใช่
แต่ไปทำให้เขาเจ็บบาดเจ็บแล้วก็มีโมเมนต์แบบว่าเหมือนพี่ใต้จะเผลอแบบเป็นอะไรไหมเจ็บกระดูกไหมแต่ว่าแบบผู้หญิงเขาก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ
เออ เออ อา
เขาก็เลยรู้สึกว่าอย่าเลิกลักเลิกลักจับแบบจับนู่นนี่นั่นน่ารักดีพี่ใต้โมเมนต์นี้
ใช่พี่ใต้เปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่แรก
เนาะแล้วก็มีขอบคุณน้องด้วยนะว่าที่ช่วยนะเมื่อกี้ขอบคุณ
เออ จนน้องนิ่งหลงว่า เฮ้ย เขาเป็นอะไรไป
เนาะน่ารักอะพอโมเมนต์ที่ไม่แข็งกร้าว
เออ ใช่ อืม พี่ใต้หล่อขึ้นเยอะเลย พี่ใต้เออ
เนาะรู้สึกว่าหล่อขึ้นเลยเนาะ
เออ
เออตั้งแต่ อี พี ที่เต้นแล้วนะ <laughs> มีการเต้น
<chuckles>
อ่าแล้วก็ทีนี้ก็เหมือนเหมือนกับว่าเราได้เจอหน้าหัวหน้าแก๊งแล้วที่เราคิดว่า
อา
ที่เราแบบอยากเห็นหน้าเขา
ที่จริงไม่ใช่ไอ้คนที่เยี่ยจือชิวไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เยเยจูชิว
คนนั้นคือคนผ้าคลุมจริงๆ คนที่เขาชวนมา
อืมอืม
นั่นคือคนผ้าคลุม
คนนี้ก็เข้ามาแล้วก็เป็นคนที่ดูก็รู้ว่าโหดเนาะเป็นคนโหดโหดเหมือนกันนะ
อืม
ดูแบบว่าทำลายทุกคนที่แบบว่าแล้วก็เขาก็เหมือนกับเขาเหมือนกับไม่ค่อยถูกกันกับคนเมืองอันนั้นมันเพราะว่าเขาก็ไม่ถูกกันนั่นแหละสองเมืองนี้เขาก็
ใช่ มันอาจจะ
มีเหตุการณ์อะไร
ใช่ ๆ
คือเขาอะที่เราเคยเดาไว้ว่าคนเมืองของน้องชุดขาวไม่ดีนะแต่แต่คนเมืองเนี้ยอาจจะดีหรือเปล่าคนแก๊งที่ว่าเรียกว่าปีศาจเนี่ย
อืมแปลกๆใช่ ๆ ๆ เออ เนาะ อาจจะเป็นคอยแบบต่อต้านเมืองนี้อยู่
อืม
เออ อาจจะใช่ก็ได้นะ
แต่เขาชอบตรงที่หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าแก๊งปีศาจพูดนะว่าเขาเป็นคนที่สร้างขุดหลุมขึ้นมาก็ให้เขาแก้เองเหมือนกับประมาณว่าไม่อยากให้ไปเข้าไปช่วยเขาอะ
อืมใช่ก็ต้องกลบ ใช่เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเป็นเมืองของเขาแหม ใครจะมาทำร้ายเมืองเขาเนาะ มาทำลายแหม
อืม
อยู่ดี ๆ ให้ทำลาย ใครจะยอมใช่ไหมล่ะ
ใช
ถึงจะเป็นจากราชวงศ์ไหนก็เถอะ
่ แต่มันก็ไม่ดีตรงที่ว่าเขาก็ทำร้ายคนในเมืองเขาเหมือนกันอะหัวหน้าปีศาจนะ
<chuckles> เออ
อืมอันนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าย้อนย้อนแย้งในใจอยู่ว่าเขาสรุปเขาเป็นคนยังไงว่าแก๊งนี้
ย้อนแย้งในตัวเอง เนาะการกระทำของกลุ่มเนี่ยมันย้อนแย้ง
ใช่ใช่
ในตัวเองอะ
หรือเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนดีหรอกเขาแค่ต้องการเอาตัวรอดในแก๊งของเขาก็แค่นั้น
เอออาจจะใช่ก็ได้
ก็คือแบบเป็นคนที่เลวร้ายแบบตรงๆเลยว่าฉันแสดงออกอย่างนี้แต่ว่าอีกเมืองหนึ่งอาจจะเป็นคนที่สร้างภาพเป็นคนดีแต่ที่จริงอาจจะมีอะไร
อืม เออให้เออ อาจจะแบบคอยยุให้คนนั้นคนนี้นั่นหรือเปล่าเนาะ อยู่เบื้องหลังหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้มันเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรเงี้ย
และมันก็มีอีกคนหนึ่งที่อนาคตน่าจะมีโอกาสได้ช่วยถังซานก็คือน้องดำ
อืม ฮูเลียน่า
เขาดูเขาดูแบบว่าซาบซึ้งมากเลยนะสายตาเขาจนเราแอบคิดว่าเขาชอบถังซานแต่ว่าคงไม่ชอบหรอกแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าซึ้งใจกับความดีของคนนี้จังเลย
ใช่ อืม คงไม่เปิดมาเป็นน้องถังซานนะ ไม่ไหวนะ
เออว่ะเอ้ยมันมีครั้งหนึ่งที่ซิงเคยพูดนี่ว่าเป็นน้องถังซานหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าไม่หรอกเขามีความแบบว่าเป็นคนไม่ดีแต่เมื่อกี้เขามองพี่เอ้ยมองถังซานแบบเหมือนซาบซึ้งเหมือนมีความรู้สึกแบบสายตานั้นอาจจะสื่อว่าผูกพันหรือเปล่าวะ
อืม ใช่ๆ ไม่รู้เหมือนกัน เออ
เออเออน่าคิดน่าคิดเพราะว่าเขาเขาเริ่มมีบทบาทของความเป็นคนดีเข้ามาแล้วอะแบบมีความสายตาอ่อนโยนเข้ามามีความแบบถึงเจ้าจะไม่ใส่ใจแต่ข้าก็ไม่มีวันลืมอย่างเงี้ยเหมือนกับประมาณว่าแล้วแต่เธอจะไม่เอาแต่ฉันจะตอบแทนเธอสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ ใช่ อืม ใช่อาจจะเป็นนั่นแหละ อาจจะเป็นญาติก็ได้ ถ้าไม่เป็นว่าอาจจะเป็นญาติกันก็ได้ เนาะเออ
เออว่ะ อ่ะเป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่
โอเคประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับผม
สำหรับอี พี นี้นะคะก็ยังไงเราจะต่อ อี พี ต่อไปเลยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะเจอกัน
ครับ
อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม